สวัสดีครับ จริงๆไม่ไม่เป็นทางการหรอกครับ <laughs> จะมาแนะนำสมาคมนิดนึงอันนี้ผมถามนิดนึงหน่อยว่างานที่แล้ว Code Chill ครั้งที่สี่ใครใครมาบ้างครับ โอเค ถือว่าถือว่าส่วนใหญ่ไม่ซ้ำหน้าเนาะผมจะได้ขออนุญาตแนะนำอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่มาแล้วขออภัยที่จะพูดซ้ำนะครับ แป๊บหนึ่งครับปึ๊บ โอเค ก็ก่อนอื่นอันนี้งานของเราอันนี้ทั้งพี่แม็ก กับโอ๊คก็คงแนะนำไปหมดแล้วนะครับ ทาง speaker ของเราวันนี้ก็ เรียกโปรไฟล์ดีทั้งคู่ คนแรก คุณเอธนินนครนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครติดตามในเพจสมาคม ผมเคยบอกว่าเอ้ยอย่างผมเคยเจอเขาครั้งหนึ่งตอนนั้นไปแข่ง อของ Hackathon เอช แอล พี ของหัวลำโพง ตอนนั้นไปแข่ง มันเป็นแข่งพวก mobile programming ครับ ผมก็เขียนไม่เป็นหรอกแต่อยากไปแข่ง เออก็แข่งไปมันเวลาผมจำไม่ได้แต่จำได้เนี่ยว่ามีคนชนะเลิศก็คือคุณเอ เออแล้วพอเขาไปสัมภาษณ์คุณเอว่ามากี่โมงคือเขาเขามาสายกว่าคนอื่นประมาณครึ่งหรือหนึ่งชั่วโมงครับแต่เขายังชนะได้ เออเก่งมากเก่งมากคนนี้ แล้วก็เขาก็ เคยไปทำงานที่ Twitter มาก่อน อืมก็ Twitter แล้วก็ตอนตอนนี้ผมไม่แน่ใจไม่ได้ถามเขาว่าอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณเอลองมาออกมาเล่าแล้วกันถ้ามีเวลาเนาะ แล้วก็คนที่สองอ่าคุณเต้ยดรสรรเสริญนะครับ คุณเต้ยนี่ก็คือเป็นคอมพิวเตอร์โอลิมปิกมาก่อนนะเคยได้เหรียญทองแดงแข่ง ระหว่างประเทศก็ถือว่าเก่งมาก แล้วก็ตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่มหิดลนะครับ ก็เคยเป็น intern ที่ Google มาก่อน ก็คิดว่าน่าจะมีประสบการณ์อะไรที่มาแบ่งปันให้พวกเราได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ผมต้องขอบคุณเลยก็คือขอบคุณ Sponsor นะครับก็คือ Corporate Sponsor ของ Longkong Studio เอ่อ Promandate แล้วก็ Thoughtworks นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมี session ให้ให้ Sponsor ออกมาแนะนำบริษัทนิดนึง ในฐานะที่เป็นผู้มีอุปการะคุณให้งานเราจัดขึ้นมาได้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมี individual sponsor นะครับ อย่างพี่ติ๊กพี่ติ๊กวันนี้ไม่ได้มา ถ้าเกิดใครอยู่ในวงการโปรแกรมเมอร์จะค่อนข้างรู้จักพี่ติ๊กดีนะครับ เขาเขาเรียกตัวเองว่าเป็นแม่เล้าโปรแกรมเมอร์นะครับคอยคอยช่วยหาโปรแกรมเมอร์ support บริษัทต่างๆให้ ก็พี่บอยจากวงในนะครับ พี่บอย แล้วก็น้องเอดาน้องเอดาที่ เอด้าโค้ด ดอท ไอ โอ วันนี้ไม่ได้มานะครับ แต่ก็ส่งส่งเงินมา <laughs> ขอบคุณขอบคุณจากตรงนี้ ถ้าวิดีโอน้องเอดาขอบคุณนะครับ นะครับว่าของเราปกติเราทำงานในนามเครือข่ายโปรแกรมเมอร์ไทยนะครับ แต่ว่าตอนนี้อย่างที่รู้กันคือเรากำลังพยายามดำเนินกำลังดำเนินการจดเป็นสมาคมโปรแกรมเมอร์ไทยกันอยู่นะครับ ก็คือจะเป็นนิติบุคคลแล้วจากเมื่อก่อนเป็นแค่เครือข่ายกันหลวมๆนะครับ โดยวัตถุประสงค์ก็คือเราก็มีวัตถุประสงค์ที่ตั้ง goal ในใจกันไว้ หก อย่างนะครับ ก็มีเรื่องสร้างเครือข่ายให้เราได้รู้จักกันนะครับ คนที่เห็นว่าปกติ speaker ที่ผมเชิญมาพูดเนี่ยผมพยายามจะพยายามไม่ให้ซ้ำหน้าที่เคยมาพูดเพราะผมอยากให้แบบเปิดโอกาสให้ทุกคนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ได้รู้จักกันมากขึ้น มีพัฒนาทักษะอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ มาแชร์ความรู้ช่วยเหลือนักพัฒนาและผู้ว่าจ้างอันนี้คือในกรณีที่ว่าแบบประเทศไทยก็จะมีทุกคนบ่นกันเยอะว่ารับงานโดนนายจ้างกดขี่หรือว่าในมุมมองนายจ้างว่าโดนโปรแกรมเมอร์ทิ้งงานเนี่ยแล้วก็พยายามเราพยายามจะมาช่วยกันแก้ปัญหาตรงนี้มากขึ้นนะครับ แล้วช่วยยกระดับพัฒนาสร้างพื้นที่และโอกาส แล้วก็พยายามจัดกิจกรรมต่างๆ อันนี้ก็เป็นหัวข้อหลักที่พวกเราพยายามทำกัน อันนี้ก็กิจกรรมที่ผ่านมานะครับ เราก็ทำกันมาประมาณหนึ่งปี ประมาณหนึ่งปีแล้วครับ
อ่ะ
ก็เริ่มงานแรกตอน Codemania วันที่หนึ่งพฤศจิกา
เรียก ทำบนเจ
ไม่แน่ใจว่าได้ไปกันหรือเปล่านะครับ Codemania ครั้งแรก Codemania ศูนย์หนึ่ง
ไม่ดี
แล้วก็มี Codemania X Codemania X เป็นแนวเป็นแนว Share Experience นะครับ ก็คือตอนนั้นมีคุณโต้จาก Facebook มา
จบเลย
มี Codemania เอ็กซ์ สอง อันนี้เป็นเรื่อง Data Science นะครับ ก็เป็นดรวิโรจน์กับดรกฤษจาก Facebook กับ Twitter ก็จะมีงานอีกมากมายมีที่ของอาจารย์ปั๊บ
มันได้หลายภาษา เขียน ไปเลยก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่มี framework
นั่งอยู่ด้านหลังนะครับ มีไป
ถ้าไม่เขียนเองเขียน framework
DevOps กับ Node เจ เอส แล้วมีโค้ชชิวๆก็ทำทำกันมาเรื่อยๆครับ ก็ตอนนี้น่าจะประมาณ สิบ กว่างาน แล้วก็อันนี้งานล่าสุดของเรา แล้วก็ที่จะมี FinTech ที่เมื่อกี้พี่แม็กโปรโมทไปแล้วนะครับ จริงงาน FinTech อันนี้ไม่ไม่ค่อยโค้ดเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้เราไป co กับกลุ่ม Startup Bangkok ก็คือเขาเป็นกลุ่ม Startup ก็เลยงานจะมาเป็นอยากจะเชื่อมระหว่าง Startup กับโปรแกรมเมอร์เข้าด้วยกัน นอกจากนั้นก็จะมีงานอื่นที่เราวางแผนไว้ อาจจะมีงานเกี่ยวกับ Arduino อันนี้อาจารย์อาร์ตกำลังเล็งๆไว้ แล้วอยากจะจัด Hackathon อันนี้ก็ลองคุยกับหลายที่ก็มีหลายที่สนใจนะครับ แล้วก็งาน Code Music อันนี้ที่พี่แม็กไปแล้วนี่เป็นงานสังสรรค์ จะได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นนอกจากโค้ดกันบ้างนะครับ อันนี้เราก็ทำกันมาประมาณปีหนึ่ง ในอันนี้ก็เป็นก็ต้องที่ขอบคุณ Sponsor แต่ละรายก็ก็มาช่วยหนุนแต่ละงานนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คืออันนี้ตอบคำถามว่าเมื่อก่อนคือเราจัดงานเราจัดฟรีตลอดเลยนะครับ ก็มีคนถามว่าเอ้ยอันนี้พอเราเก็บเงินว่าทำไมต้องเก็บเงินด้วยนะครับ อันอันแรกเลยเนี่ยที่ที่ผมไม่ชอบงานฟรีคืออัตราการจองเนี่ยถ้างานฟรีเนี่ยคนจะมาประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จองแล้วก็กักที่แล้วก็ไม่มาเออผมก็เลยเอ๊ะงั้นเก็บตังค์แต่จะเก็บให้มันถูกๆให้ทุกคนเข้าถึงได้แบบประมาณช่วงสองร้อยบาทประมาณนี้ผมว่าเป็นอะไรที่กำลังดีในการมารับความรู้และไม่แพง แล้วก็เมื่อก่อนพอถ้าเกิดไม่มีตังค์ก็คือเงินทุกอย่างต้องสปอนเซอร์อย่างเดียวนะครับ
ทำไมเสียงมันแตกเปลี่ยนลูกไมค์
คราวนี้พอสปอนเซอร์ปุ๊บมันเกิดปัญหาว่า
เออเปลี่ยนลูกไมค์
ถ้าเกิดงานที่สปอนเซอร์ไม่พอทีมงานก็ควักเงินกันเอง แล้วก็จะมีบางงานที่สปอนเซอร์มี credit term นาน
เสียงมันแตกนะตัวลูก
แบบต้องจัดงานไปก่อนเนี้ย ก็แน่นอนก็ทีมงานก็ต้องควักเงินกันเอง และที่สำคัญที่ผมว่าเป็นปัญหามากที่สุดคือว่าผมรู้สึกว่าพอเป็นงานฟรีเนี่ยสิ่งที่เราทำได้เราทำได้แค่จัดอีเวนต์เป็นครั้งๆแล้วก็จบ เราไม่มีเงินที่จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรบ้างครับ ก็เลยว่าเอองั้นถ้าเกิดเก็บเงินเพื่อเอาเงินไปทำกิจกรรมเนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากกว่า อันนี้ก็เป็นประเด็นว่าตอนเป็นเครือข่ายก็จริงๆจริงตอนแรกผมชอบเป็นเครือข่ายมากกว่านะไม่ชอบจัดเป็นสมาคมรู้สึกว่าเอ้ยมัน flexible ดีเออแต่ก็คุยคุยกันเยอะมากประเด็นนี้สุดท้ายได้ประเด็นว่าทำไมถึงต้องจัดกันในสมาคมขึ้นมานะครับ ก็คืออันดับแรกเลยว่าพอเราเป็นเครือข่ายไม่ได้เป็นนิติบุคคลเนี่ยเรามีปัญหามากเวลาเราขอสปอนเซอร์นะครับ คือเราออกใบเสร็จให้สปอนเซอร์ที่ต้องการใบเสร็จไม่ได้ เพราะสปอนเซอร์เวลาออกใบเสร็จเขาสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ หลายที่ก็เลยให้ไม่ได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราทำไงก่อนหน้านี้เราคือเราก็เลยไปร่วมกับหน่วยงานรัฐเรา co กับเช่นมมจุฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยให้เขาช่วยรับสปอนเซอร์แทนให้เราออกใบเสร็จทุกอย่างให้เรา แต่ก็พบว่ามันก็มีปัญหาอีกคือ พอไป co หน่วยงานรัฐเนี่ยมันมีปัญหาว่ามันต้องทำ proposal ออกจดหมายทางการต้องคอยไปตามรับเช็คต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยแล้วรู้สึกว่าเออ staff เราเหนื่อยมากกับการกับงานพวกนี้นะครับ นอกจากนั้นสุดท้ายคือว่าก็จะเพิ่มเรื่องความน่าเชื่อถือเวลาจดเป็นสมาคมเวลาไปขอความร่วมมือนะครับ อันนี้อันนี้ดูว่าก็คือพอจดเป็นสมาคมมันจะมีพวกค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้น เช่นสมมติแบบค่าธรรมเนียมการจดเนี่ยก็อยู่อันนี้แบบถูกๆ ใช้คนรู้จักกัน ห้าพัน บาทนะครับนี่ค่าพัฒนาเว็บไซต์ที่เมื่อกี้คุณโอ๊คแสดงไปนี่ก็โคตรซุปเปอร์ถูก หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็มีพวกค่าค่าเช่าที่ อันนี้ก็แบบก็ไป co กับเทซ่าของสมาคมเราจะอยู่ที่ฟอร์จูนนะครับ ชั้นสี่ฮัลโหลฮัลโหลเสียงมันยังออกไหมครับ ผมรู้สึกมันอะไรปะแรมพี่แม็กพี่แม็กขอไมค์สำรองอีกตัวหน่อยได้ไหมครับอ่ะก็จะมีก็คือมันจะมีค่าใช้จ่ายมาเริ่มค่อนข้างเยอะนะก็เลยต้องหาหาหารายได้มามากลบอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ได้ไหมครับ
ตัวนี้ยิ่งหนักเลย
ยิ่งหนักเลยครับ
ฮัลโหล
โอเค งั้นก็อันนี้ไปนะครับ
นี่ ฮัลโหลฮัลโหล
ก็มีโปรเจกต์ที่ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตัวนี้อย่างน้อย
ผมว่าปรับน้อยลงนะ
อ่าฮัลโหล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 
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลเอาอันนี้ไป
นี่แล้วกัน ฝากฝากฝากร้าน
แต่ช่วยช่วยดูเครื่องเสียงให้หน่อยนะครับ
ที่ช่วย
ตอนนี้ผมใช้เสียงเปล่าก่อนแล้วกันนะครับ ผมว่าเสียงผมดังอยู่ ก็เนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ที่ที่เราอยากทำกันแต่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่มีเงินหมุนเราทำไม่ได้ เช่นเราอยากจะสร้างพวกระบบ เช่นที่ว่าเราอยากจะช่วยเหลือพวกนายจ้างลูกจ้างใช่ไหมครับ พวกระบบว่า blacklist whitelist ว่าเอ้ยเวลาใครทำให้มารีวิวกันคนไหนดีไม่ดียังไงเนี่ยจะได้จะได้ช่วยสกรีนได้หรือช่วยเพิ่มข้อมูลในการตัดสินใจได้นะครับ ระบบแบบ Stack Overflow ที่เน้นภาษาไทยจริงก็มีหลายคนบอกเอ้ยน่าจะให้คนไทยไปเรียนภาษาอังกฤษดีกว่า <laughs> ใช่ไหมแต่ผมว่ามันก็เป็นการแก้ปัญหาคนละมุมมองอ่ะอันนี้มันสามารถช่วยแก้ปัญหาสำหรับคนที่คือถ้าเรียนภาษาอังกฤษมันใช้เวลาใช่ไหมถ้าเขาติดปัญหาเลยมันแก้ไม่ได้ ถ้าเกิดเรามีระบบเนี้ยที่เป็นเน้นภาษาไทยให้ ให้คนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่างน้อยก็ช่วยให้เขาเข้าใจแล้วก็อาจจะช่วยให้เขารักการเขียนโปรแกรมมากขึ้นถ้าเกิดเขาแก้ปัญหาณจังหวะนั้นได้ ผมอยากจะมีพวกเว็บข่าวเหมือนเว็บของ Blognone แต่เป็นเว็บที่เน้นเนื้อหาด้าน programming โดยเฉพาะ จริงๆแบบ Blognone ก็ดีเมื่อก่อนเนื้อหาก็กิ๊กแต่หลังๆมันก็จะเริ่มไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นแนว programming เท่าไหร่ ผมก็อยากให้มีเว็บข่าวที่เน้นด้าน programming ขึ้นมา แล้วก็เว็บข่าวแนว Hacker News อะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนไมค์แป๊บหนึ่ง ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้อ่ะดีกว่านะครับ ก็เป็นเว็บข่าวแบบ Hacker News มีมีใครมีใคร จะไม่รู้จักหรือรู้จักดี มีใครไม่รู้จัก Hacker News ไหมครับ โอเค มีใครรู้จัก Hacker News อ่าก็คือเว็บ news dot y combinator dot com นะครับ ผมว่ามันเป็นเว็บที่โคตร super simple ถ้าเกิดใครเข้าโน้ตบุ๊กหรือเข้ามือถืออยู่ลองเข้าดูก็ได้นะครับ news dot y combinator มันเป็นเว็บที่ว่าแค่รวมลิงก์ข่าวครับ แบบใครไปอ่านข่าวที่ไหนเกี่ยวกับ programming ที่แบบเอ้ยเจ๋งเด็ดเขาก็แค่มาแปะลิงก์ไว้ ก็คือไม่ต้องมีเนื้อหาข่าวไม่ต้องแปลไม่ต้องอะไรเลย ที่เหลือคนก็มาคอมเมนต์เกี่ยวกับลิงก์ข่าวนั้นกัน เออซึ่งซึ่งเนื้อหาในเว็บนั้นผมว่ามันมันมันเจ๋งมาก ถ้าเกิดใครไม่เคยเข้าผมแนะนำเว็บนี้ เออผมก็อยากแบบให้มีอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนของไทยเหมือนกันก็มาคอมเมนต์ข่าวแต่ก็คนไทยมาคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กัน ก็มีพวกรวม meetup กับ conference ด้าน programming อันนี้ อันนี้คุณโอ๊คทำไว้ในในเว็บแล้วนะครับ มีพวกรีวิวคอร์สเรียนเขียนโปรแกรมอันนี้ผมว่าก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ว่าคนมือใหม่เนี่ยเวลาจะเรียนคอร์สเขียนโปรแกรมเนี่ยไม่รู้ว่าเรียนที่ไหนดี คนที่มาโปรโมท อ่าคนที่มาเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคอร์สไหนดีไม่ดี ผมก็อยากมีระบบอ่าก็รีวิวได้ว่าอันไหนดีไม่ดีก็ได้ไปตัดสินใจกันได้ถูกมากขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับนักศึกษาเราอยากมีจัดโปรเจกต์พวกอบรมเขียนโปรแกรมให้แบบราคาถูกๆ เด็กเข้ามาเรียนได้นะครับเพราะคอร์สเขียนโปรแกรมหลัก สองสามพัน พอเป็นนักศึกษาเขาจะเริ่มไม่มีตังค์เรียนนะครับ แล้วก็พวกงานพวกที่เราอยากทำคืองานพวก Hackathon Programming Contest ที่ได้บอกไป นอกจากนั้นมันก็มีพวกค่าใช้จ่ายที่เราอยากจะทำเช่นสมมติเวลาเราเชิญ speaker แบบดังๆต่างประเทศเนี่ยเราต้องมีพวกค่าเครื่องบินค่าที่พักให้เขามาเนี่ยบางคนเขาไม่คิดค่าตัวบางคนก็คิดค่าตัวแต่ที่เราต้องมีแน่ๆคือพวกค่าเครื่องบินกับค่าที่พักให้เขา ครับแล้วนอกจากนั้นคือเราคิดว่าเราจะมีจ้างแอดมินเป็น full time คนหนึ่งซึ่งแอดมินคนนี้จะช่วยดูแลจัด meetup ให้ทุกกลุ่ม community ของไทย คือตอนนี้ทุกกลุ่ม community ก็มีหลากหลายอยู่แต่มันจะมีปัญหาหนึ่งคือว่าพอจัดปุ๊บมันจะมีงานที่ที่สร้างความลำบากให้กับเขาอ่ะเช่น ต้องสร้างอีเวนต์สร้างตั๋วต้องจองสถานที่อันนี้เรื่องเรื่องลำบากสุดเลยจองสถานที่ออกแบบงานหรืออะไรเงี้ยผมอยากจะทำไงก็ได้ให้ community เหล่านี้จัดงานอีเวนต์เหล่านี้ได้ได้บ่อยที่สุดให้เหนื่อยน้อยที่สุดเราก็โอเคเนี่ยก็รวมรวมเงินแล้วจ้างแอดมินแอดมินก็ทำให้ของทุก community เลยเราก็มาช่วยกันผมว่ามันน่าจะใช้ resource ได้ดีสุดครับ ก็จริงๆเดี๋ยวคงมีโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายครับ อันนี้เป็นที่พวกเราวางแผนกันไว้นะครับ แล้วสุดท้ายคือว่าคุณช่วย contribute อะไรก็ได้บ้างก็มีมีสองอย่างก็คืออันแรกเงินนะครับอย่างนี้ตรงไปตรงมาคือว่าจะเป็นในของสปอนเซอร์หรือเป็นตั๋วร่วมงานนี้ก็ได้ก็ถือว่าอันนี้ทุกคนก็มาช่วย contribute ให้งานนี้เกิดขึ้นได้นะครับหรืออีกหน่อยเป็นสมาคมก็จะมีพวกสมาชิกรายปีนะครับ ก็ก็เงินส่วนนี้ก็มาใช้ทำกิจกรรมพวกนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหรือคุณจะ contribute เป็นแรงกับเวลาก็ได้ เช่นมาเป็น speaker นะครับผมก็ถือว่าเป็นช่วยมา contribute ความรู้ให้ ช่วยอีกหน่อยเราจะเปิดพวกพวกโปรแกรมต่างๆที่เป็น Open Source ให้ไปช่วยกันก็มาช่วยกันเขียน เขียนบล็อกอ่าไปเจอข่าวที่ไหนน่าสนใจช่วยกันเขียนแชร์ความรู้ หรือว่ามาร่วมกันจัดกิจกรรมก็ได้ ก็อยากให้ทุกคนที่อ่าที่เป็นแวดวงโปรแกรมเมอร์ไทยเนี่ยอยากจะมาอยากให้ช่วย contribute กัน คือผมอยากคิดว่าเรารอรัฐบาลอย่างเดียวไม่ไหวอะผมเลยช่วยช่วยกันทำขึ้นมาผมว่ารัฐบาลเขามีใครมาจากรัฐบาลครับเออนะครับก็ก็โดยรวมๆของของที่เราจะจัดตั้งสมาคมก็คือประมาณนี้นะครับ ก็อยากได้ความช่วยเหลือจากทุกคนในงานต่อๆไปนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็ถึงเวลาแล้วก่อนที่เข้า session ผมก็เนื่องจากว่าฝั่งสปอนเซอร์ที่เป็น corporate sponsor นะครับ ก็ด้วยความเป็นอุปการะคุณผมก็จะให้ corporate sponsor ขึ้นมาแนะนำบริษัทนิดหน่อย เริ่มจากของ Longkong Studio พี่อยู่ไหนเอ่ยอ่าครับผม ขอเสียงปรบมือให้ Longkong Studio ด้วยครับ
ครับ Longkong Studio ครับ เป็นบริษัททำ อี อาร์ พี ครับ แต่ตอนนี้เราก็ทำ อี อาร์ พี โดยใช้เราใช้ Angular Stack นะครับ เราใช้ Angular ทำ อี อาร์ พี แล้วข้างล่างก็เป็นเป็นเอ่อ เอ เอส พี นะครับเอ่อถ้า Longkong พูดถึง Longkong คนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก แต่ว่า Longkong เป็นต้นกำเนิดของ Build ครับนะครับถ้าพูดถึง Build อาจจะรู้จักมากขึ้นนิดหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ
นี่กระชับมากขอบคุณมากครับต่อไปโปร Promandate นะครับ อันนี้ผมอ่านถูกไหมครับ โอเคครับ
ครับก็ Promandate คือแหล่งรวม outsource งานด้านบัญชี ไอ ที เว็บไซต์ แล้วก็กฎหมายนะครับ ลักษณะว่าหลายท่านในนี้ผมเข้าใจว่าสนใจรับงานฟรีแลนซ์รับงาน outsource อะไรเงี้ยครับ อาจจะลองเข้ามา <coughs> เป็นอีก channel ในลักษณะเคยใช้พวก Elance หรือ Odesk พวกนี้ไหมฮะ คือเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมระหว่างลูกค้าคนที่ให้บริการด้านฟรีแลนซ์นะครับ ความหมายก็คือว่าจะมีลูกค้าเข้ามาโพสต์ job ในระบบเราเพื่อจะหาหาฟรีแลนซ์ด้าน web developer หรือว่าด้าน ไอ ที อย่างเงี้ยครับ แล้วฟรีแลนซ์ก็ติดต่อลูกค้ากลับไปทำหน้าที่ matching ระหว่างลูกค้าคนที่ให้บริการนะครับ เบื้องต้นตอนนี้ก็ใช้ฟรีทดลองใช้ได้นะครับ ก็ยังไงลองเข้าไปใช้งานได้ครับ
อืม และสุดท้าย Thoughtworks ครับ
ขอบคุณครับ ก็ผมคุณดีนะฮะจาก Thoughtworks นะครับเอ่อใครที่นี่เคยได้ยินชื่อ Thoughtworks บ้างไหมครับ โอเค ก็มีประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์โอเคครับ Thoughtworks เป็นบริษัท ไอ ที Consultant นะฮะ ก็หลักๆคือเราเราเราแก้ปัญหาเอ่อ business ด้วย ไอ ที solution ต่างๆเอ่อคนที่เคยได้ยิน Thoughtworks อะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็คือเอ่อ Thoughtworks จะได้คนจะได้ยินชื่อเพราะว่าเราเป็น leadership ทางด้านเทคโนโลยี Agile Development แล้วก็ Continuous Delivery ใช่ไหมฮะ ก็ตอนนี้นะครับก็เอ่อส่วนใหญ่งานที่เราทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีเราเรามีหลาย service มากที่ให้ลูกค้า แต่ว่างานหลักๆ ก็คือเป็น Custom Software ที่ที่เราจะ configure config ให้ให้กับลูกค้าโดยเฉพาะอ่าที่เราเขียนและออกแบบเพื่อให้ลูกค้าโดยเฉพาะนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เรามีออฟฟิศทั้งหมดเอ่อสามสิบออฟฟิศทั่วโลกนะครับเอ่อออฟฟิศที่ไทยยังไม่มีนะฮะแต่ออฟฟิศที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่สิงคโปร์ออฟฟิศนะครับเอ่อเขาส่งผมมาเพื่อลอง scout ตลาดเมืองไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ อย่างเรื่องเรื่องของลูกค้าเอ่ยแล้วก็เรื่องของคน developer ที่จะมาทำงานด้วยกันเอ่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่างานของ Thoughtworks เนี่ยครับจะทำกับเอ่อบริษัทหลาย ๆ รูปแบบแล้วก็โดเมนหลากหลายนะฮะคนที่ทำงานกับ Thoughtworks ก็จะได้ยุ่งกับเทคโนโลยีที่หลากหลายมาก ก็เอ่อใครสนใจจะมาจอย Thoughtworks นะครับเอ่อยังไงเอ่อเข้ามาสมัครที่ตรงนี้นะฮะหรือว่าหลังหลังงานก็มาคุยกับผมส่วนตัวได้แล้วเดี๋ยวแลกนามบัตรกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณ Sponsor ทั้ง สาม เจ้านะครับ แล้วก็ individual sponsor ของทั้ง สาม คนด้วยครับ ก็เดี๋ยวถึงเวลาแล้วก็ผมว่าเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับ